ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เลขวิ่งบน ตัวเดียวนะครับเนาะ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ FC ครับ กับประมาณเขามาได้ประมาณ 6-7 งวดเนี่ยครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะจาก 2-3 งวดนะครับ FC ครับ เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ สูตรวิ่งบนตัวเดียว 331 583 ล่าง 42 271 300 876 ครับ FC 9 2 9 3 3 2 ล่าง 83 725 298 2 1 0 943นะครับ FC เนาะ 703 ล่าง 75 971 540 4 3 2ครับ FC เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ FC เนาะ ตัวนี้เลขหน้าได้ครับเด้อเลขหน้า เลขหน้าครั้งที่หนึ่งครับ ตัวนี้เลขหน้า หน้าครั้งที่สอง ตัวนี้เลขท้าย ท้ายครั้งที่สองครับ FC ที่เข้าใจนะครับเนาะ บ้านนี้เอาตัวนี้มาบวกมาลบกันครับ FC หลักหมื่น หลักหมื่น หลักหมื่นบวกสองเทือ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย หลักหน่วย ครับเนาะ วันนี้เลข มัน ท้ายครั้งที่สอง ครับ FC ท้ายครั้งที่สองหลักหน่วย มากไปคือโปรแกรมก็ได้ครับ FC เฮ็ดค่อยเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ เวลาเฮาบวกเฮานั่นก็ง่าย นี่ครับ FC ตัวนี้มันสิมีบวก 7คงที่ครับ เอาบวกไปนำกันเนาะครับ FC เนาะ3บวก3เป็น6มันบ่ครับ สัตว์บ่ครับ FC นี่ครับ3บวก3เป็น6เนาะครับเนาะ6บวก2บวก1บวก 0เฮาก็บ่ต้องบวกเนาะครับ FC เนาะก็มาบวก6นี่ครับ6บวกบวก7คงที่7บวก ครับได้22ครับ FC 22เดี๋ยวเขาเตรียมตูดนี้กัน22เฮาก็เอาแต่2นะครับ FC เนาะ ครับ ดึงเข้ามาจ่ออะไรกับมั่วเนาะครับ FC เนาะ สัตว์เนาะครับเนาะ FC เนาะ ได้ปะครับได้อยู่เนาะสำนี้เนาะอันนี้ก็2บวก2เป็น4 4บวก7บวก5บวก9บวก8บวก0เฮาก็บ่ต้องบวกเนาะ FC เนาะบวกมันก็มาบวก7คงที่นี่ครับ7บวก ได้40พอดีครับ FC สัตว์บ่ครับ40 40เฮาก็เอาแต่0เนาะครับ FC ครับ เป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะ เป็นสูตรเพิ่งเดินมาได้6-7งวดนี่ครับ FC ลองเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ เอางวดที่จะถึงนี่ครับ หลักหมื่น4บวก4เป็น8 8บวก9บวก1บวก4บวก0ก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะมาบวก2 2บวกบวก7คงที่เฮาอย่าลืมนะครับ7บวก ได้31ครับ FC 31 31เฮาก็เอาแต่1นะครับเนาะ นี่ครับ ได้1ตัวเดียว งวดวันที่1ตุลาคม65นี่ครับ FC แต่ว่า FC ก็ลองเพจย้อนหลังมึงนะครับเดิมมันเข้า บางทีมันก็อาจจะมีเป็นหลักร้อยนำก็ได้จังซี่นะครับ FC เพราะว่าเป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่างวด3งวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มเฮ็ดย้อนให้เบิ่งนี่2 2มันก็มาเข้าหลักหน่วยเนาะครับ FC นี่ บ่ครับ2มาเข้าหลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาได้0 0ก็มาเข้าหลัก10นะครับ ครับ แต่ว่างวดวันที่1ตุลาคม มันได้1ตัวเดียว วิ่งบน1ตุลาคม 65นี่ครับ FC เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขตัวเดียวเลขวิ่งตัวเดียวนี่มันโอกาสเสี่ยงมันก็สูงนะครับ FC แต่ว่าเตรียมขอภาวนาให้มันเดินต่ออีกเนาะครับเนาะหนึ่งนี่ เพราะว่าก็มี FC หลายคนหลายท่าน คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ว่า หลักร้อยนี่มันได้ อย่าง1กับ2ครับหรือมันสิไปหลักร้อยหลักหน่วยเฮาก็บ่รู้เนาะครับเนาะหรือมันสิบ่เดินต่อเลย ก็บ่รู้คือกัน ก็เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะพ่อแต้มก็เห็นว่ามันเดินมา6-7งวด กำลังเดินดีนะครับเนาะก็เลยเอามาแบ่งปันFC เพื่อจะได้เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน เนาะครับเนาะ ครับ เลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่2นะครับเด้อ FC นะครับเนาะพ่อแต้มก็บ่ได้เอาให้เบิ่งบ่ นี่432เลขท้ายครั้งที่2 432 210 210ครับ876นะครับ876นะครับเนาะ ก็540 298 300นี่ครับเห็นบ่300 298 540ก็271 725 971นี่เรียกหน้าครั้งที่หนึ่งนี่ครับบ่971 725 271นี่ครับ FC เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ บางที่ สูตรหวยถ้ามันเดินมา6งวด7งวดกำลังเดินดี ก็อาจเป็นสิเดินต่อได้เนาะครับเนาะ บางที่ก็10งวด20งวดเดินมาแล้วหลุดก็มี เอาแน่นอนบ่ได้เนาะครับ FC เนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ครับผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากันเนาะ FC เนาะเอาไปเบิ่ง ใส่กันหลายๆสูตรลองเบิ่ง นะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด่ เนาะครับเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม